ชื่ออะไรท่านเอ๋ย
รัตนวลีใช่ไหม เจ็บเนื้อตามเนื้อตามตัว
ชื่อเก่าเลยหรือไม่หนา
ไป ชื่อมาเก่าว่าอะไรชื่อตั้งเกิดใช่ไหม
ชื่อแต่เกิดเลยค่ะ
ชื่อตั้งแต่เกิดเลยเกิดสมบัติ
มีอาการเจ็บปวดทั้งตัวใช่ไหมคะ
ทั้งตัวเลย
ทรมานไหมหนาขอถามที
ทรมานค่ะ
ทรมานหาหมอก็ไม่เจอโรคด้วย
ปวดหัวปวดตา
ปวดกระดูกหรือปวดเนื้อปวดไส้ปวดพุง
เอ่อปวดกระดูกปวดเหมือนกล้ามเนื้อค่ะ
ปวดกล้ามเนื้อปวดกระดูกด้วย
ใช่ค่ะ
ปวดหัวด้วยเปล่า
ปวดด้วยค่ะ
ปวดอีกมีอะไรก็ปวดทั้งหมดเลยท้องก็ปวดปวดทุกอย่าง
ท้องไม่ปวดค่ะปวดเหมือนคอบ่าไหล่เอยแขนขา
อ๋อตั้งแต่คอบ่าไหล่มือเท้าลงมา
ใช่ค่ะ
ที่สำคัญคือหมอหาไม่เจอ
ใช่ค่ะ
ก็เลยมือ
เอ๋ยเห็นกรรมนั่นแหละหนอ กรรมก่อนนั่นแหละพอชาติก่อนหนอย้อนมาแล้วสิเอ๋ยชาตินี้หนอมาเสวยกรรมแล้วสิ กรรมที่ทีเจ้าทำไว้นั่นแหละหนาเคยทำไว้กับบุคคลหนึ่งคนแหละคราเคยมัดตัวเขาหนาซ้อมตีแหละท่านเอ๋ย
อ๋อแค่หนึ่งคนเองเหรอ
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
มัดคนไว้ด้วยเหตุผลคือการแกล้งรังแกหรือว่า
ขัดผลประโยชน์กันแหละท่าน
ผลประโยชน์
อิจฉากันนั่นแหละหนอทำให้เขาต้องทรมานพอแช่งมึงหนอปางตายนั่นแหละ ให้มึงหนาทุกทรมานเช่นกูให้มึงรู้ชาติไหนแหละหนาให้รู้แท้ชาติไหนแหละครามึงนั่นหนาอย่ามีความสุขเลยได้ทุกอย่างที่กูเป็นอย่างเช่นนี้ให้รู้ทีว่ากูทรมานหนากูจะหักช่างแช่งมึงตลอดคาให้มึงหนาเป็นจนตายวายชีวี
เอาไปผูกเอาไปมัดไว้ไม่มีแผลอะไรที่ บ่งบอกได้ชัดแต่ปวดตามกล้ามเนื้อปวดตาม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยผูกมัดไว้เลยทรมานหนาซ้อมตีจนสะใจแหละครานั่นแหละหนามนุษย์ร้ายสิ้นดี
คือกลายเป็นว่าทุบตีให้ช้ำในแต่ภายนอกมองไม่เห็นใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยทรมานจิตใจเลยนั่นแหละหนาไหนทรมานกายอีกครานี่แหละหนามนุษย์เบียดเบียนกัน
อืม เรื่องผลประโยชน์หลอกเขาหรือว่าต้องการทรัพย์ของเขาหรือว่าแก้แค้นเพราะว่าถูกกระทำ
ท่านเอ๋ยผลประโยชน์แหละท่านหนาทำค้าทำขายนั่นแหละคราเบียดเบียนกันหนาแหละท่านแล
พูดง่ายคดโกงกันแย่งชิงกันใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยให้มึงยอมรับเลยนั่นแหละหนาจึงมัดไว้นั่นแหละคราให้มึงนั่นหนายอมรับซะดีๆ
อ่าเป็น คู่แข่งการค้า แล้วจะทำยังไงได้บ้างให้กรรมนี้มันจบลง
อย่ายุ่งเลยดีไหมกว่าท่าน ให้มันรู้ผลกรรมเองเถิดหนา อย่าเก่งนักหนาแหละครามนุษย์หนาเอาแต่ตัวแหละท่านเอ๋ย
ชาตินี้เป็นด้วยเปล่า
ไม่ค่ะ
ชาตินี้เห็นใครขัดผลประโยชน์อยากจะผูกมันตีมันหรือเปล่า
ไม่ค่ะ
ชาตินี้เปลี่ยนนิสัยแล้ว
ปล่อยให้กรรมส่งผลเถิดท่านเอ๋ยมนุษย์เลยชอบทำนั่นแหละนะคิดว่าตัวเองเก่งเบ่งล่ะคราชาตินี้หนาจึงมาหงอยเช่นนี้แล
อ๋อชาติก่อนนี่เก่งมากกล้ามากใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
กูไม่กลัวใคร
ใช่แล้วแหละนะ
เอาให้สะใจอย่างเดียว
ใช่แล้วเอ๋ย
เสร็จเลยงานนี้ เอาไงจะวิงวอนขอเจ้ากรรมนายเวรหรือเปล่า
วิงวอนค่ะ
เจ้ากรรมนายเวรยังค้างคาจิตใจอยู่หรือเปล่า
ใช่แล้วท่านเอ๋ยยังค้างเลยนั่นแหละนะถ้ายังไม่เอามาครามันกด
อ่าระวังอยู่ห่างรัศมีหน่อย
ขอความเป็นธรรมท่านเอ๋ยอย่าปล่อยมันเลยหนามันทำให้ฉันต้องทุกข์ใครคามันเก่งนักหนาให้เก่งไป
ผูกมัดไว้เป็นเวลากี่วัน
สามเดือนท่านเอ๋ย
สามเดือนเลยเหรอวันหนึ่งก็จะตายอยู่แล้ว
ผอมโซเลยนั่นแหละนะ
สามเดือนจนผอมโซเลยครับ
ทรมานหนูตลอด
เหรอ
ผอมแห้งไปเลย
โหดร้ายเกินเหตุ กักไว้สามวันก็ยังโอ้โหมัน เอาเป็นสามเดือนเลย
หลวงตา
จะให้หนูรับความผิด มันจะโบยความผิดให้หนูหนา
อ่า
หนูไม่ยอมเลยค่ะ แต่มันหนาทำให้หนูต้องยอมรับผิดเลย
อ๋อถ้าแกไม่ยอมรับผิดแกก็จะต้องถูกทรมานอย่างนี้ตลอดไป ให้ให้เซ็นชื่อสารภาพไปเลยใช่ไหม อ้าว เธอทำกรรมหนักไว้แล้ว เอายังไงดีชื่ออะไรจ๊ะ คนถูกกระทำชื่ออะไร
ชื่อกัญญาค่ะ
กัญญา
ครับ
กัญญาเป็นเพื่อนกันหรือกัญญาเป็นลูกน้องหรือกัญญาเป็นคู่แข่ง
คู่แข่งครับ
กัญญาเป็นคู่แข่งการค้า ทรมานกัญญาสามเดือน กัญญา ปล่อยให้ กรรมจักรวาลจัดการมันเอง กัญญาไปเกิดดีกว่าหมดเวรหมดกรรมแล้ว ชีวิตจะได้ไม่ต้องถูก
ความยุติธรรม
ขอความยุติธรรมครับ
ก็นี่ไงยุติธรรมต่อกัญญาก็คือว่า ให้ปู่พญายมราชเขาจัดการไปตามหลักแห่งกฎแห่งกรรม กัญญาไม่ต้องไปตกนรกอีกแล้ว ไม่ต้องไปผูกมัดกันไว้อีกแล้ว กัญญาก็ขอ อภัยเป็นทานจะได้ขึ้นไปบนสวงสวรรค์ ชาติหน้าฉันใดจะไม่ถูกใครเข้ามัดถูกเขารังแกอีกแล้ว กัญญาต้องปล่อยเป็นอิสระ เพราะว่าจะเป็นการช่วยเหลือตัวเองไม่ให้ต้องไปตกอยู่ในวงจรแห่ง อาฆาตพยาบาทจองเวรจองกรรมกัน ถ้ากัญญาไม่ยอมชาติหน้า ก็ไปเจอกันใหม่อีกสลับกันไปสลับกันมา ปล่อยให้ พญายมราชปู่ท่านจัดการเองได้ไหมดีกว่าไหม รักตัวเองเราไม่ได้รักเขาเราไม่ได้เห็นใจเขาแต่เราไม่ต้องตกนรกแล้ว เราไม่ต้องไปเจอมันอีกแล้วตัดขาดกันไปเลย
ใช่หนูเกลียดมัน
ก็เจ็บก็ไม่มีปัญหามันก็ต้องไปถูกลงโทษตามกฎแห่งกรรมอยู่แล้ว เราไม่ต้องไปกักขังเขาไว้และเราไม่ต้องไปรับโทษอีก เราจะได้ไปเกิดบนที่ที่ดีและหมดทุกข์ทรมานอีกเลย
หลวงตาหนูเกลียดมัน
เจ็บก็ขอให้หายเจ็บถ้าเธออโหสิกรรมให้เขา บุญนี้จะทำให้เธอหายเจ็บหายปวดหายทุกข์หายทรมานและไม่ต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้อีกในทุกภพทุกชาติเลย อาบุญใดที่หลวงพ่อทำมาให้กัญญาได้มีส่วนแห่งบุญนี้ หายเจ็บหายปวดหายทรมานทั้งกายและใจ ให้โล่งให้โปร่งคิดถึงธรรมะไว้กัญญา คิดถึงสวรรค์ไว้ อย่าไปคิดโกรธแค้นมันจะกลายเป็นคิดถึงนรก และเราก็อาจจะเคยทำเขามา ชาติหนึ่งชาติใดหรือเปล่า เวรกรรมก็เลยย้อนกลับมาทำให้เราถูกกระทำ ดังนั้น ตัดที่ตัวเรา เราก็จะได้บุญได้กุศล แล้วก็ตัดวงจรแห่งกรรมไปด้วย กัญญาเอ๋ยคิดถึงตัวเองไม่ต้องไปคิดถึงเขาหรอกว่าจะไม่ต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้อีกแล้ว
ใช่หลวงตาหนูทรมาน
ก็จะได้หายทรมานแล้วไง ขอให้ ความเจ็บความปวดความทรมาน หายไปจากความทรงจำด้วย มีแต่ความคิดและก็ สิ่งดีๆเกิดขึ้นในกายในใจแล้วคิดถึงสวรรค์ไว้กัญญา จะได้ไปเป็นนางฟ้าอยู่บนสวงสวรรค์แล้ว
เขาอยากขอขมาได้ไหม
ขอมาขอจะต้องให้เดี๋ยวก่อน ให้กัญญาเขาซึ้งในพระธรรมก่อน กัญญาก็ต้องคิดว่า พอกันทีกับการจองเวรจองกรรม หมดเวรหมดกรรมแล้ว หากว่าชาติหนึ่งชาติใดเราไปทำเขาไว้ เขาก็ต้องย้อนกลับมาทำเรา เพราะฉะนั้น เราก็ยุติตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปแล้วเราก็จะได้บุญด้วย ใครให้อภัยก่อน คนนั้นแหละก็จะได้บุญมากและได้บุญ ก่อนด้วย เรื่องมันเลยมาแล้วคิดไปก็ไม่มีประโยชน์ คิดถึงอนาคตที่สว่างไสว ตกลงให้เขา สารภาพผิด ขอขมากรรม และให้เขาชดใช้ เป็นบุญกุศลให้เรา เลิกแล้วต่อกัน กัญญาก็จะเป็นคนมีบุญมีบารมีเกิดขึ้น คิดถึงพระพุทธเจ้าไว้ เข้าใจเปล่า เขาก็ไปรับกรรมของเขานั่นแหละ เราก็ไม่ต้องไปยุ่งเขาไม่ต้องไปแช่งเขาแล้วก็ไม่ต้องไปตาม อาฆาตพยาบาท เราก็คิดถึง ความดีของเราบุญบารมีของเรา อ้าวกัญญาเป็นผู้ชนะแล้วชนะความโกรธแล้วชนะความแค้นแล้ว ให้เขา ทำอะไรให้ได้บ้าง บวชให้กี่วัน
สี่สิบวัน
สี่สิบเท่าไหร่นะ
สี่สิบ
สี่สิบยอมไม่ยอม ไม่ยอมก็ ไปเลยตัวใครตัวมัน
ยอมค่ะ
ยอมแล้วกัน <laughs> ไม่ยอมก็ก็ปวดต่อไป อีกไม่รู้สี่สิบปีไม่ถึงสี่สิบปีก็ตายแล้วมั้งอย่างเงี้ย
อืม
เพราะว่ามันปวดตลอดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วเดี๋ยวมันก็จะมีโรคแทรกซ้อนอีกเยอะแยะขอบอก
ค่ะ
ตอบดังๆสี่สิบวันโอเคเปล่า
โอเคค่ะยอมค่ะ
ขอบคุณเขา
ขอบคุณค่ะคุณกัญญา
ขอบคุณกัญญาที่มีเมตตา
ค่ะแล้วก็ขอขมาด้วยนะคะคุณกัญญา ต่อไปนี้ทั้งชีวิตถ้ามีโอกาสได้ทำบุญนะคะจะทำให้คุณกัญญาทั้งชีวิตเลยค่ะ
อ้าวกัญญาถือว่าเป็นผู้ชนะแล้ว เป็นผู้มี เมตตาแล้วชนะความโกรธได้แล้ว และไม่สร้างเวรสร้างกรรมอีกแล้ว ให้เขาทำอะไรบ้างบอกมาเลย คิดถึงบุญกุศลไว้อย่าไปคิดถึงเรื่องอื่น หมดเวรหมดกรรมแล้ว
เอาชุดขาวสองชุด
กัญญาจะบวชแล้วเอาชุดขาวมาสองชุด เอาไม่เอา ตัดสินใจมาเร็วๆหน่อย
เอาค่ะ
ดังๆเออ
ทำค่ะทำค่ะชุดขาวสองชุด
อืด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 เดี๋ยวกัญญา เพราะและเอาอะไรอีกกัญญา
ไอซีประมาณ
เอาอาหารการกินไหม
เอาค่ะ
เอาอะไรจ๊ะ
เอาข้าวกับหมูทอด
ข้าวกับหมูทอดให้กัญญาด้วย
ได้ค่ะได้ได้ค่ะ
ได้ไม่ได้ ได้อ่า
เอาสังฆทาน
สังฆทาน
สังฆทานให้กัญญาด้วยปล่อยสัตว์หรือเปล่า
สังฆทานยารักษาโรค
ยารักษาโรค
ได้ค่ะ
ยารักษาโรคเน้นยารักษาโรคสังฆทาน
สังฆทานยารักษาโรค
ตามนี้ ปล่อยสัตว์หรือเปล่า
ปล่อยค่ะ
ปล่อยอะไรบ้างกัญญา
ปล่อย หอยขมสิบโล
หอยขมสิบโล
ปลาหมอสิบตัวพอแล้วค่ะ
ปลาหมอสิบตัวพร้อมไม่พร้อม
พร้อมค่ะ
ชัดเจนดังๆให้มันทันใจหน่อย
พร้อมค่ะ
เออ ยินดีทำให้กัญญาทุกชนิดเลยและจะบวชให้เขาได้เมื่อไหร่
อ่า พร้อม ต้นเดือนหน้าค่ะแต่อาจจะเร็วกว่านี้ก็ได้เดี๋ยวจะแจ้ง
ต้นเดือน ไม่เกินวันที่ห้ากรกฎาคมช้าสุดใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าโชคดีอาจจะเร็วกว่านั้น
ค่ะ
ตามนี้
ค่ะ
กัญญาเอาบายสีอะไรหรือเปล่า
ใบสีขอเข้ามาไหม
เอาค่ะ
บายสีขอเข้ามาหนึ่งที่ ได้ไม่ได้
ได้ค่ะ
เอิมชัดเจนหน่อย อ่าอนุโมทนาด้วยกัญญาหมดกรรมแล้วจะได้ไป เป็นเทพธิดาแล้ว การชนะ ที่ยิ่งใหญ่คือชนะความโกรธความแค้น ถวายเป็นพุทธบูชาต่อไปไม่มีเวรไม่มีกรรมแล้วอ้าว จบปัญหานี้ไปได้
คนถัดไปค่ะ
รายต่อไป
สุวิภา สุวิภา
ท่านเทวดา
เอาไปเลยค่ะเอาไปด้านหลัง
ถ้าเจรจาไม่จบวันนี้กี่ชาติจบ
ไม่จบง่ายท่านเอ๋ย
ฟังฟัง
เลยนั่นแหละนะความแค้นฝังใจนะคราสาปแช่งไว้หนาแหละท่านแน่
ถ้าไม่จบวันนี้นะอีกกี่ชาติยังไม่รู้เลยใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยดวงวิญญาณเลยนั่นแหละนะจิตใจอาฆาตตลอดคราเพราะความถูกทรมานมานั่นแหละ
ตั้งใจทำ อย่าไปนั่งเม่อเม่อลอยลอยอย่าไปคิดว่าอย่าสงสัยด้วยมันจะจริงหรือเปล่าวะถ้าสงสัยแล้วก็ลังเลนี่สัญญาขาดไม่ขาด
ใช่แล้วท่านเอ๋ยสงสัยเลยก็ช่างเถิดนะทำจะทำก็ได้ค่ะไม่ทำก็เจอกันหนาต่อไปแน่
ไม่ทำกัญญาก็กลับไปเหมือนเดิมตามนี้ ไปได้